สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ สิบ สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ อาทิตย์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ทางกระทรวงพม.ครับ ก็จัดโครงการพิเศษเราไม่ทิ้งกัน ให้ข้าวให้น้ำ ให้ที่พักฟรีไปติดตามครับ ครับ อันนี้ก็เป็นโครงการใหม่นะครับ ของกระทรวงพม.นะครับ รัฐบาลไทยโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เปิดโครงการเราไม่ทิ้งกัน บริการที่พักสะอาดอาหารสามมื้อฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับคนไร้บ้านคนตกงานในช่วงนี้ครับ ก็ติดต่อโทร หนึ่งสามสามศูนย์ ครับ เราจะสู้ไปด้วยกันผ่านวิกฤตไวรัสโควิดให้โดยเร็ว จุติ ไกรฤกษ์นะครับ รัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ